สบายดีพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า มื้อนี้สาวแสงได้ซี้นมาเนาะ ซี้นก้อนหนึ่งเนาะ ซื้อนำเพิ่นประมาณกิโลหนึ่งนี่แหละพี่น้อง เขาเจ้ามาเลาะขาย สิเอามาลาบกินเด้อจ้า มาเบิ่งนำกันเด้อจ้า ลาบซี้นสูตรสาวแสงว่ามันสิเป็นแนวใดเนาะพี่น้อง มาเบิ่งนำกัน มาติดตามนำกันเด้อจ้า เอามาค้างหม้อน้ำซุปเนาะพี่น้อง น้ำต้มลาบซี้นเด้อจ้า ใส่แป้งนัวกับเกลือเนาะ เครื่องในมันเฮาสิมาลวกเอาอันดำๆ มันออกเด้อพี่น้อง ลวกเอา 3,000 ลืบ 30 กีบ บางคนเขาก็บ่เอาออกพี่น้อง แต่สาวแสงเอาออกเนาะ มันขี้ร้าย ใส่บ่วงขูด มันดำ มันบ่เป็นตาแซบนะพี่น้อง บ่มัก ขาวๆ ออก พี่น้อง ขี้มัน เฮาก็สิมาต้มเครื่องในเนาะ ที่สาวแสงขูดอันนั้นน่ะมันออกแหละพี่น้อง รอให้หม้อฟด ต้มแล้วมันสิผ่อยเด้อจ้า ซอยซี้นเนาะ หัวข่าเด้อ หัวข่าตำ เฮาสิมานอนเพียเด้อจ้า ใส่บีเลยบ่ ปกติ
บีก็ใส่นำกันกับเพียมันก็ใส่
ให้มันหัน คือสิบ่ขม
บียังคือว่าใส่แท้นะ
บีป่นน้ำ ใส่เบิดเลยแหละ บีป่นน้ำเด้อ
ซื้อนำรถเขาจะมาเช้านี้บ่
รถเขาเจ้ามาเจ้า ขายเมื่อเช้านี้
ซอยเครื่องในใส่เด้อพี่น้อง มื้อนี้มาฝากท้องเฮือนสาวแสงเด้อจ้า กำลังเมี้ยนเครื่อง เมี้ยนเฮือน เพิ่นโทรมากินข้าวนำ
มีเสียงหมูเสียงหมานำ
มันอยาก
มาลาบเด้อพ่อแม่พี่น้อง ใส่ปลาแดกนำ บักเผ็ด มักเผ็ดๆ เด้อเฮา ข้าวคั่ว ใส่ผักเลยจั่งคั่วเอาเนาะ มักแบบนี้บ่ แล้วเด้อพี่น้อง
มันบาทเท่าไหร่ เท่าไหร่แพง
330,000 มาคั่วเด้อพี่น้อง
คั่วไก่ข้างหมู
กินสุกบ่กินดิบเนาะ ช่วงนี้พยาธิหลาย โควิด กินสุกๆ บ่มักดิบ เอา คลิปลาบมา
พี่น้อง
ลาบซี้นงัวกันแล้วเลยเด้อพี่น้อง มื้อนี้ชวนแม่จี๊ดมากินนำ
มากินข้าวนำพ่อแสงนี่จ้า มาฝากท้องนำเพิ่น เพิ่นเอิ้นมากินข้าว
คลิปนี้ก็มีส่ำนี้เนาะ ก็ขอฝากช่องหน่อยเด้อจ้า ช่องแสงมหาชัยจ้า ช่องพ่อแอแม่จี๊ดหน่อยเด้อจ้า สบายดี บ๊ายบาย